สำหรับใครที่อยากปลูกผักสวยๆนะครับ สามารถใช้กับพืชได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ พืชสวนครัว ไม้ผลนะครับ หรือผลไม้ต่างๆนะครับ หรือผลไม้ที่มันเป็นแบบต้นสูงๆอย่างเช่นลำไย ทุเรียนนะครับ มังคุด มีลูกค้าที่ใช้เยอะมากและตอบสนองดีมากนะฮะ การทำน้ำหมักชีวภาพไว้ใช้เอง มันจะลดต้นทุน สอง เราจะรู้วิธีการนะครับ ทำไมเราต้องหมักปุ๋ยใช้เอง หนึ่ง มันลดต้นทุน สอง แต่ละตัวนี่ครับ มันจะมีคุณสมบัติอะไรนะครับ ผมที่แนะนำก็คือเป็นน้ำหมักปลาทะเล ปลาทะเลโปรตีนมันสูงเท่ากับนะครับไนโตรเจนสูง และกระดูกปลานะครับแคลเซียมสูง แคลเซียมมันเป็นปัจจัยสำคัญมากสำหรับการเจริญเติบโตของพืช และในสูตรนะครับผมยังใส่สับปะรดอีก สับปะรดนะครับเป็นเอนไซม์ที่ช่วยเร่งย่อยนะครับ รวมไปถึงมันมีความหวานในตัว แต่เราก็ยังใส่พวกกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดงเข้าไปอีก เพราะเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะฮะ แล้วเรายังใส่พวกจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ หรือใครมีจุลินทรีย์เจ้าปลวกก็สามารถใส่ได้ เพราะมันจะช่วยเร่งกระบวนการหมักนะครับ ตอนนี้น้ำหมักปลาของผมหมักไปได้ไม่นานนะครับ เห็นไหมเนี่ย สูตรนี้เป็นสูตรที่ไม่เติมน้ำเลยนะครับ แต่ทำไมมันมีน้ำ เพราะว่าวัตถุดิบที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสับปะรด อี เอ็ม นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ เดี๋ยวผมจะกวนให้ดูครับ ส่วนที่เห็นนะครับเป็นลาขาว เราจะรู้เลยว่าตัวนี้ได้คุณสมบัตินะฮะ การทำน้ำหมักที่ถูกต้องและที่สำคัญกลิ่นไม่เหม็น ตัวนี้ผมใช้วัตถุดิบนะครับที่เป็นหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็ง สับปะรดบดละเอียดแช่แข็ง ผมหมักต่ออีกประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ผมสามารถนำขยายใช้ได้เลย เพราะปกติถ้าวัตถุดิบไม่บดละเอียดแช่แข็งนะครับ ปลาเป็นตัวก็สามารถทำได้ แต่คุณต้องหมักให้ครบหนึ่งปีนะครับ เนี่ยไม่ได้เติมน้ำเลย และคุณเห็นน้อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยประมาณ สิบห้า กิโลหรือ สิบห้า ลิตรเนี่ย คุณไปทำน้ำหมักชีวภาพได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือนำไปขยายอีกได้ เจ็ดสิบห้า ลิตร หลายคนบอกว่าหลังหมักไปเนี่ย มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยฮะ เป็นชิ้นเล็กๆบ้าง เป็นชิ้นของสับปะรดบ้างนะครับ ปลาก็จะถูกย่อยไป จริงๆมันบดหมดแล้วล่ะ แต่สับปะรดถูกบดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่คุณไม่ต้องกังวล เพราะสุดท้ายแล้วสารละลายมันออกมากับน้ำ และเราจะนำนะคะเนี่ยประมาณ สิบห้า กิโลหรือ สิบห้า ลิตรเนี่ย ไปผสมกับอีก สี่ เท่าเลยนะ สี่ถึงห้า เท่าได้ เพราะว่าเป็นสูตรเข้มข้นมาก ก็คืออ่าน้ำขยาย มีสองสูตรให้เลือกใช้ ก็คือเป็นสูตรน้ำมะพร้าวเทียม น้ำมะพร้าวเทียมคืออะไร คือน้ำสะอาดนี่แหละ ใส่น้ำตาลทรายแดงเพื่อเป็นอาหารจุลินทรีย์ ใส่ลำละเอียดนะครับ เพื่อเป็นอาหารจุลินทรีย์ และก็จะทำให้มีไนโตรเจนด้วย และอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นสูตรน้ำสะอาด สามสิบ ลิตรนี่แหละ น้ำตาล หนึ่งกิโลเหมือนกันนี่แหละ แต่เราจะไม่ใช้ลำ จะใช้ อี เอ็ม สามารถมีสองสูตรให้เลือกใช้ในการขยาย อ่ะ แต่ถ้าใครแบบติดปัญหาก็สามารถสอบถามผมได้ นี่เห็นไหมฮะส่วนลาขาวๆเนี่ยคุณเห็นว่าโอ้ฉันไม่กล้ากวนกวนไปเถอะนะฮะกวนไปเลยถ้าไม่กวนนะครับเดี๋ยวสปอร์มันก็จากสีขาวเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แก่ขึ้นเป็นเรื่องปกติ แต่มันมีสปอร์เนี่ยให้เรารู้ว่าโอเคฉันทำน้ำหมักดีกลิ่นหอมไม่เหม็นดี แต่ต้องย้อนกลับไปตอนแรกเลยวัตถุดิบเนี่ยคือบดละเอียดมันดีมากๆอยู่แล้วแต่ แช่แข็งมาหลังละลายวันแรกให้คุณกวน ถ้าวันที่สองกวนได้ยิ่งดีนะครับเนี่ยและทีเนี้ยคุณก็จะได้น้ำหมักชีวภาพที่มัน เนียนละเอียดพร้อมไปขยายอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าก็ขยายได้ และก็ได้คุณสมบัติที่เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญปิดฝาไว้ป้องกันแมลงมาไข่และก็เก็บในที่ร่มไม่โดนแดดนะครับมันจำเป็นต้องขยายเพราะว่ามันจะมีกากตะกอนและไม่มีความเข้มข้นมากๆเราขยายเราจะได้ทั้งสารนะครับที่เป็นอาหารของพืชเนี่ยเยอะยังเยอะอยู่มากรวมไปถึงได้ปริมาณจุลินทรีย์เยอะอีกได้ทั้งธาตุอาหารของเคมีได้ทั้งจุลินทรีย์เมื่อตกลงไปในดินผมปลูกแบบอินทรีย์เลยนะครับไม่ใช้สารเคมีเลยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยปรุงดินให้ดีใช้ตัวนี้เสริมนะครับปลูกผักสลัด ปลูกแตงโมปลูกเมลอนปลูกข้าวโพดคือปลูกได้ทุกชนิดแม้กระทั่งเอามาลองปลูกเนี่ยกุหลาบจากต้นส้มๆนะครับเห็นไหม ลองให้ไปนะครับใบเขาจะสวยจะใหญ่จากเดิมเนี่ยคือโอ้โหต้นแกลนแกลนเลยนะครับดูเบลกักเลย แค่เราสามารถ พ่นทางใบก็จะเป็นอาหารทางใบรวมไปถึงให้ทางดินก็จะเป็นปุ๋ยทางดินและบำรุงดินด้วย ถ้าเทียบกับปุ๋ยนะฮะที่เราซื้อมาอย่างเช่นหลายคนต้องซื้อปุ๋ยสิบกระสอบถ้าคุณแบ่งเงินมาลองลงทุนตรงนี้ดูนะครับเหมือนประมาณแค่กระสอบเดียวอะแล้วคุณก็เหลืออีกเก้ากระสอบนะแล้วก็นำตัวนี้ไปใช้ควบคู่ก็ได้กับคนที่ใช้ปุ๋ยเคมีลองดูจะช่วยลดต้นทุนนะครับนึกแค่นี้ออกจะนึกตามแบบได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะฮะใครที่ทำเกษตรอินทรีย์ปลูกพืชไม่งาม นะครับแค่คุณปรุงดินพื้นฐานโดยมีปุ๋ยคอกนะครับหรือมีอินทรีย์วัตถุเนี่ยเอาตัวนี้ไปใส่ในดินหรือไปพ่นทางใบจะช่วยให้ดินของคุณดีแล้วก็พืชเจริญเติบโต ส่วนใครมีวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับและก็ไม่เข้าใจในการทำน้ำหมักชีวภาพเพราะว่าตัวนี้มันสำคัญเราทำไว้เนี่ยเราสามารถนะครับปลูกต้นไม้ได้แบบเยอะๆเลยโดยที่เราทำแล้วลดต้นทุน นะครับก็สามารถสอบถามผมได้คอมเมนต์สอบถามผมได้ผมก็จะเห็นผมก็จะมาตอบนะครับบางคอมเมนต์ไม่เห็นก็ขออภัยก็ทักเข้ามาในข้อความก็ได้หรือบางคนอยากสะดวกสบายนะครับเป็นวัตถุดิบหัวปลาทะเลบดละเอียดแช่แข็งนะครับจากบริษัทปุ๋ยปลาพารวยนะตัวนี้ก็สะดวกในเรื่องของอายุการหมักไวสองมันบดละเอียดนะครับและตอนนี้นะต้องบอกว่าวัตถุดิบมันหายากมากนะครับจึงทำให้ในสต็อกอะครับมันมีอยู่ไม่เยอะนะฮะใครสนใจก็ลองโทรไปสอบถามทางบริษัทได้นะส่วนถ้าคุณไม่เข้าใจในการหมักในนั้นก็มีความรู้เรื่องการหมัก พี่ๆแอดมินน้องๆแอดมินนะครับก็มีความเชี่ยวชาญในการหมักไม่ต่างจากผมเลยนะครับก็สามารถสอบถามได้นะสำหรับวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับหันมาทำน้ำหมักชีวภาพไว้ทำเอง รวมไปถึงทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองนะครับแล้วก็ปลูกพืชนะครับให้มันปลอดสารพิษปลอดสารเคมี หรือใครที่ต้องการลดต้นทุนนะครับที่เคยใส่ปุ๋ยเคมีเยอะๆคุณลองลดต้นทุนด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพไปใช้ดูนะครับต้องบอกว่ามันจะได้อยู่ได้แล้วก็มีกำไรในอาชีพการเกษตรนะครับแล้วก็ได้พืชผลทางการเกษตรที่ปลอดภัยสำหรับวันนี้นะครับปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากผมปอน Farming Thailand ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ